สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็จะเป็นการ ลูปนรกของซันหนุ่มนะตามคำขอของคนที่ขอมานะโอเคก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นทางด้านของไอเซนพัทนะแล้วก็เหลืออีกประมาณ3ชั้นได้นะ3ชั้นนี่คือ เหลืออีก4เหลือประมาณอีกได้อีก4ตัวตัวสุดท้ายเลยจะเป็นเนลก็จะเหลืออีก3ตัวนะที่สามารถขอมาได้นะก็ขอมาละกันนะถ้าตัวละครไหนคนขอมาเยอะที่สุดผมก็จะเอาตัวละครนั้นมาจัดการไต่หอละกันนะโอเคก็ก่อนจะไปชมคลิปนะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์เราไว้ก่อนเลยนะครับผม Stella Gold Plus นะเพจเติมเกมราคาถูกนะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description นะแล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู status ของซันหนุ่มก่อนนะตอนนี้ซันหนุ่มของเซน นี่ status ประมาณนี้เลยอัตราคีผมใส่มาเป็นทางด้านของโซนนี้นะก็คืออัตราคีมันจะไป เพิ่มอัตราคีกับ crit damage มันจะไปเพิ่มตอนตีข้างในอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว status ที่มันขึ้นอยู่เนี่ยอาจจะน้อยหน่อยก็เนี่ยอัตรา damage อะไรประมาณนี้พลังโจมตีประมาณนี้ถือว่าโคตรโคตรเยอะเอาจริงๆพลังโจมตีเยอะมากนะ โอเคนี่นะแล้วก็ส่วนตัวอีก5ตัวก็จะเป็นเซตเดิมนะมา เดี๋ยวเราไปทำการดูกันเลยสำหรับ ซันหนุ่มนะ loop แรงๆไป อันนี้ต้องใช้หอนี้ ไอหมานี่ก็เห่าไม่หยุดไม่หย่อนเลยเฮ้ย มา จัดไปจัดไป ข้อดีของการที่เอาตัวหอมังกรมา loop นะเพราะมัน ulti ได้ก่อน <laughs> อันนี้คือข้อดีแบบหลักๆเลยนะมัน ulti ได้ก่อนเสร็จปุ๊บมันจะดูด damage มาแล้วก็งิน ulti เข้าไปมันก็จะดูด fury ให้กับตัวที่ ulti ไปเลย ถือว่าเป็นข้อดีมากๆโอเคไป เอาจริงๆอ่ะมีคนขอตัวแบบยิบย่อยมาค่อนข้างเยอะนะหรือผมจะทำแค่ตัวละ5ชั้นดีถ้าเราทำตัวละ5ชั้น1คลิปเราจะทำ2ตัว มันจะสามารถกระจายตัวละครไปได้ เพราะถ้าทำแบบตัวเดียว10ชั้นอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้หอมันตันที่850อยู่ คนขอมาตัวละครมันค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ลองคอมเมนต์มานะว่าจะให้ทำแบบตัวเดียว10ชั้นหรือว่าจะแบ่งตัวละ5ชั้นนะ จะได้แบบกระจายให้หลายๆคนได้นะแล้วก็ใครมี ID ที่แบบว่า ตัวละครครบๆอย่างนี้นะ5ตัวเนี่ยตัวละคร5ตัวครบๆแล้วก็มีตัว damage แบบเจ๋งๆนะแล้วก็หอคอยยังไม่ตันนะหอคอยหลักยังไม่ตันนะก็สามารถ สนับสนุนช่องในการทำคลิปได้นะก็นั่นแหละทักมาทางเฟซหรือทางเพจก็ได้นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ไต่หอตัวละคร ถนัดไปอีก มา ปาดเข้าไปนี่รอบที่3ป่ะ โอ้170กว่าล้าน ถือว่า มันก็ถือว่าแรงอยู่นะเอาจริงๆเมื่อกี้ผมลืมดูด้วยว่าตัวละครมันมีตัวละครสายอะไรบ้างนะ ถือว่าแรงอยู่170กว่าล้านเอาจริงๆอันติครั้งที่3ตายเนี่ยมันก็ถือว่าแรงแล้วแหละมาปาดไป ปาดเข้าไป500,000เบาแบบเบาชิบหาย อันติรอบแรกอ่ะผมว่าทุกตัวเบาหมดยกเว้นเนลม้านะเนลม้าน่าจะแรงสุดละ เมื่อกี้ซันหนุ่ม500,000นะเดี๋ยวเราลองดูทางด้านของ เนลม้าบ้างเอ๊ะแต่ว่ารอบนี้ศัตรูมันมี ป้าเลสึ ลดเร่งฟูรี่ฮะ ที่จริงมันควรจะดูด3เมื่อกี้ลืมดู damage แกที่จริงเราควรจะให้งินดูด3แต่รอบแรกนะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะไม่เป็นไร โอเคมา ฮิวมา ฮิวมาเด้งฟูรี่มา รอบแรก500,000ประมาณ590,000นะรอบ2ปาดไป ปาเขาให้ ประมาณ13ล้านได้ อันนี้ไม่น่าจะ ต่อให้ดูด3ก็ไม่น่าจะได้นะ ดูด2โอเคตัวหลังได้นี่ตีหมูโอเคเอ้ยเดี๋ยวนะ เราต้องตีป้าเลสึสิ ถ้าอย่างนั้นศัตรูมันจะอันติได้นะแนวหลัง เก็บป้าเลสึก่อน เพราะเลิฟมันไม่น่าจะอันติเราตายหรอก มาโอเคแถวหลังได้ buff ได้อัตรา damage ได้ damage แต่ว่าไม่เป็นไร ตายไหมเนี่ย โอเคมึง ทีเดียวตายบอทแม่งขี้โกง ขี้โกงแบบขี้โกงชิบหายเลย มันจะตีแรงอะไรกันขนาดนั้นเนี่ยบอทไม่เข้าใจ ลองนึกสภาพหอชั้นหลังๆที่บอทเปิดก่อนน่ะแล้วเราโดนแบบเนี้ย ผมว่าไม่ได้เล่น <laughs> วิธีเดียวที่จะชนะเลยนะก็คือเราต้องเอานอยโทล่านะ ผมว่ามันเป็นวิธีหลักๆเลยก็คือเอานอยโทล่า4ดาวมายืนหน้านะเพราะเป็นตัวที่แบบ อมตะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนั่นแหละน่าจะเป็นวิธีหลักๆเลยโอเคตอนแรกซันหนุ่ม ulti ประมาณ500,000 5-6 แสนนะเดี๋ยวเราดูเนวบ้าง อันนี้ขนาดเนวไม่ได้ใส่โซไอเซนนะจะ damage สักเท่าไหร่นะ กระทืบไป เนี่ยประมาณ3.7 ล้านเลยนะ แรงกว่ากันแบบเยอะมาก ถ้าผมดูไม่ผิดนะน่าจะประมาณ3.7 ล้าน ไม่น่าจะใช่300,000หรอกปกติเนวไม่น่าจะได้ ulti เบาขนาดนั้น ไปดู2ตัว น่าจะไหวอยู่นะ ไหวบอกวะ ที่จริงมันควรจะดู3อ่ะ เพราะนี้ป้าได้สื่อฮิวไม่น่าจะขึ้นนะ นั่นไงโอเครอลุ้นเอาแล้วกัน ต้องให้งินดู3 2รอบอ่ะ อันนี้ไม่ติด skill ย่อยด้วยจะตายไหมเนี่ย ไม่ตายแฮะ โอเคแล้วมึงก็ซ้ำแต่แนวกลางเนาะ กดออกไป วิธีเดียวคือถ้าจะ one turn ก็คือต้องให้ดูด3 2รอบ ถึงจะได้ มา เดี๋ยวดิต้องให้ซันก่อน ปึ๊บ ปาดเข้าไป แล้วก็ดู3มาถ้าไม่ดู3เดี๋ยวเรากดออกเลยแล้วกัน เพราะมีป้าไอ้สื่อเนี่ยมันเล่นยากมากเลยศัตรูเนี่ย
仲間の命を
บอทขี้โกงไอ้เหี้ย
言葉などいり
มีป้าไอ้สื่อที่ทำให้ทีมเราเล่นยากขึ้นเยอะเลยอะ ถ้าไม่ดู3ก็คือแบบไม่ไหว เพราะฉะนั้นแล้วลุ้นให้มันดู3มาแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาตอนรอรอบที่2รอบที่3นะ เนี่ย3.6 ล้านนะประมาณ3.6 ล้านเลย แรงมาก ไม่แน่ใจนะเสียงหมาเข้าเยอะขนาดไหนนะรู้แต่มันเห่าไม่หยุดเลยไม่รู้เห่าอะไรของมัน โอเคดู3สวยน่าจะได้อยู่นี่ ต้องให้ดู3อีกรอบหนึ่งด้วยมั้งเนี่ย
仲間の命を
น่าจะต้องดู3อีกรอบหนึ่งนะ3รอบติดไป ได้จบ โอเค อ้าวไม่ได้อีกเหรอ เวรกรรม อันนี้ฮิลดูจากอันนี้แล้วไม่น่าจะได้ อุราฮาระ อันนี้อันติ ผมกลัวเลิฟมันจะอันติแล้วทีมเราตายอ่ะ เอ้ยผมกลัวไอเนี่ยตายอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกับอุราฮาระอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าอุราฮาระใส่ซันหนุ่มอ่ะก็น่าจะจบ แต่ถ้าเลิฟมันอันติแล้วทีมเราตายมากกว่าเดิมมันก็น่าจะสาหัสกว่า โอเครอดอยู่ เพราะป้าได้สื่อฮิวแถวหลังมันไม่น่าจะได้อันติอยู่แล้วมันลดมันหายไปเยอะเกินเป็นครึ่งหลอดเลย น่าจะได้อยู่ ทีนี้ก็รอลุ้นให้มันไหวแล้วกันทีมเรา โอเคสบายละ2ตัวอย่างน้อยถ้าตัวคิวก็จบ มา อ่ะบัฟไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ ซันหนุ่มปาดแรงๆไปดิ200ล้านไม่ถึง200ล้านหรอกเพราะศัตรูมีแค่5ตัว ป้าเขาให้ เฮ้ยถึงด้วยเว้ยเฮ้ย220กว่าล้าน นึกว่าจะยังไม่ถึงนะเพราะศัตรูมีไม่ครบแปลว่า220กว่าล้านถ้าหาร5ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณตัวละ20 2 4 6 8 10ไม่ใช่สิ4 4 2 8 4 3 2 4ตัวละประมาณ40กว่าล้านแปลว่าถ้ารอบเมื่อกี้มันอยู่ครบ6ตัว น่าจะประมาณ250ล้านได้นะ เริ่มแรงเริ่มแรงละ250ล้านว่ะ ลองนึกสภาพนิวอ่ะผมว่านิวน่าจะแรงกว่านี้เยอะๆเลยอ่ะ โอเคปาดไป500,000เบาแบบเบาชิเป่งลองคิดสภาพดูตอนนิวผมเล่นใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนที่ผมไต่หอ นิวผมมันตีรอบแรกประมาณ30ล้านรอบ2ประมาณ100กว่าล้านแล้วคือแบบส่วนมากจะตายตอนบอทจะตายตอนประมาณรอบที่2รอบ3อ่ะมันก็เกิน200ล้านอยู่น่าจะเกิน200ล้านด้วยซ้ำแต่ว่าส่วนมากแล้ว อันติรอบที่3อ่ะศัตรูจะอยู่ไม่ครบหรอกส่วนมากก็น่าจะตายสักตัว2ตัวนี่แหละ เพราะฉะนั้นเลยคือแบบชั้นที่แบบจะลอง damage ได้จริงๆอ่ะน่าจะเป็นชั้นสูงสุดอ่ะ โอเคมาปาดรอบนี้ทิ้งแล้วก็อิจิโกะ เนี่ยรอบ2ซันหนุ่มนะรอบ2ซันหนุ่มอยู่ที่ประมาณ15ล้านยังน้อยกว่าเนว ulti รอบแรกอีก เนวเนี่ย damage เลือดไหลคือแบบ the best มาก แรงแบบจัดๆผมก็เลยคิดว่า ไอตัวสตาร์คสตาร์คกดดาบอ่ะมันก็น่าจะ damage ใกล้เคียงกันนะ180กว่าล้านโอเคสตาร์คมันก็น่าจะ damage ใกล้เคียงกัน ปาดเข้าไปแรงๆ โอเค มาไปต่อไปต่อ เนี่ยสตาร์คพูดถึงก็มาเจอเลยฮะ โอเคมา แต่ว่าสตาร์คมันไม่มีศาสตร์ damage เลือดไหล2 stack เหมือนนิวฮะถ้าจะไม่ผิดสตาร์คมันต้องใช้ ulti ก่อนศัตรูถึงจะโดนเลือดไหลใช่ไหม แต่ว่านิวอ่ะ เข้าสนามมาปุ๊บมันสาดเลือดไหลเลย แปลว่าสตาร์คไม่น่าจะแรงเท่านิวหรอกนิวน่าจะแรงแรงแรงกว่าอยู่แล้วแหละสตาร์คมันต้องได้ ulti ถึงจะได้ สตาร์คเข้าไป กระทืบเข้าไป แล้วก็ บัฟเข้ามาทีหนึ่ง จัดไปต่อจัดไปต่อ ปาดแรงๆไป ครับ แล้วเห็นเซิร์ฟนอกเขาดราม่าอะไรกันก็ไม่รู้นะ <laughs> ดราม่าจากทีมงานเกมนะก็ เอาตู้กากๆมานะมันก็สมควรอยู่เลยนะมันเอาจริงๆมันก็ไม่สมควรแหละ มันไม่สมควรที่จะเอาตู้แบบนั้นมานะถ้าใน meta ปัจจุบันน่ะอย่างน้อยอ่ะมันควรจะเอาตู้อาวุธที่เป็นพวก ดาบฟันวิญญาณ มารีหรือไม่ก็พวก เอาจริงระดับนั้นอ่ะมันควรจะมี2ตัวใช่ไหม ถ้าถึงตอนระดับนั้นจริงๆนะมันควรจะเป็นตัวดาบฟันวิญญาณมารีตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นทางด้านของเฟสของซันหนุ่มอ่ะ มันต้องเป็นอย่างนั้นเฟสซันหนุ่มตัวหนึ่งแล้วก็ดาบฟันวิญญาณตัวหนึ่งที่รีมานะไม่ใช่ว่าเอาตู้อุราฮาระกับ ลุงซันมาแบบนั้นนะมันน่าเกลียดไอ้เหี้ย ไม่แปลกใจนะที่จะมีดราม่า
仲間の命を救う。
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเซิร์ฟเราก็โดนแน่นอนนะ <laughs> เพราะว่าเซิร์ฟนอกยังโดนนะแต่ว่าเซิร์ฟเราก็มีโอกาสมากเลยนะที่จะโดนนะแต่ว่าก็อีกนานนะอีกเป็นปีอ่ะผมว่า
ランサドール戦
น่าจะประมาณปลายปีหน้าละมั้งที่จะโดนแบบนั้น หรืออาจจะครึ่งปีหน้าประมาณนั้นแหละ จำไม่ได้นะว่าตู้มันจะเข้าประมาณช่วงไหนรู้แต่ว่าอีกนั่นแหละอีกประมาณเกือบปีหรืออาจจะเป็นปีได้นะเราก็น่าจะโดนบ้าง ตู้กากๆแบบนั้นนะ นอกจากว่าทีมงานของเซิร์ฟ C เนี่ย เพราะของเซิร์ฟนอกมันจะเป็น global ใช่ไหมนอกจากว่าทีมงานของเซิร์ฟ C เนี่ยเขาจะเอาตู้อื่นมาใส่แทนนะถึงจะดี หรือไม่ก็ข้ามตู้ไปเลยก็ได้ ถ้าสมมติตู้หน้าของ global เป็นอีกตู้หนึ่งอ่ะเซิร์ฟซีถ้าไม่อยากโดนดราม่าบ้างนะ ก็ข้ามตู้ลุงซันกับ อุราฮาระไปแล้วเอาตู้ถัดไปมาใส่แทน อย่างเงี้ยมันน่าจะ work กว่านะ น่าจะดีกว่า อ่ะโอเค อันนี้น่าจะ5ชั้นแรกใช่ไหม โอเค ไปต่อไปต่อ มา ซัดเข้าไป โอ้มีป้าที่สุดอีกแล้ว ต้องดู3ถึงจะได้ โอเค สวย จะบอกว่าสวยตอนนี้ก็ไม่ได้นะ ต้องดู3อีก2รอบนะงิน สู้เขาลูกเอ้ย ปั๊บ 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 เอาจริงป้าที่สื่อเนี่ยอยู่บนสนามเฉยๆนี่ก็ป่วนดีเหมือนกันนะ เพราะส่วนมากตัว damage หลักๆของเราอ่ะ จะเป็นทางด้านของ ตัวละครชายซะส่วนใหญ่ เอาป้าที่สื่อลงมาเนี่ยทำให้แบบอัตราฟื้นฟูฟูรี่ต่ำลงเนี่ย ถือว่าค่อนข้างป่วนเอาเรื่องอยู่ มาพ่อให้ ดู2ตัว2ตัวไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะ2ตัวไม่น่าจะไหวนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดู turn หน้าแล้วกันนะ
仲間の命を
ฮิวเข้าไป
言葉などいり
ทีนี้เราก็ต้องลุ้นให้ ชุนซุย ulti ไม่โดนซันหนุ่มนะ โอกาสครึ่งต่อครึ่งอ่ะ จะว่าครึ่งต่อครึ่งไหม ไม่รู้นะมันนับยังไงนะ เรียกว่า1ใน6 ครั้ง นั่นแหละ สรุปแล้วมันไม่นี่ เอ้ย แต่ว่าซัน อิจิโกะจะตายนะ โอเค จะบอกว่าซันหนุ่มมันไม่ได้ ulti นะ โอเค อิจิโกะได้พอดี ซัดเข้าไป รอบ3น่าจะตายอยู่ มา ปาดเข้าไป สับ ป้าเพราะให้ เนี่ย 230 ล้าน โคตรแรง ลองนึกสภาพอยู่ครบอะ 250 บวกๆแน่นอนนะ แรงแบบแรงจัดเต็มมาก เดี๋ยวตีอันนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราไปดูศึกเคมปาจิกันนะ ว่าเขาใครได้อันดับอะไรบ้างนะ เพราะยังไม่ได้ไปดูเลย เฮ้ย อันนี้ อ๋อ มีนิวร่าง SSR สะท้อน เอ้ย แต่มัน เฮ้ย แค่อันติครั้งแรกมันสะท้อนหนักมากเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งสะท้อนแบบเกือบหมดหลอดเลย เอ้ย เกือบครึ่งหลอดอะ สะท้อนแบบแรงจัดเลย รอบ2ก็อีกประมาณเกือบครึ่งหลอดได้นะ แปลว่ามันสะท้อนแบบเหมือนเป็นครึ่งครึ่งอะ ไม่ได้สะท้อนตาม damage แล้วมั้ง ถ้ามันสะท้อนตาม damage อะ ดูจาก skill รอบแรกแล้ว ถ้ารอบแรกมันสะท้อนขนาดนั้นอะ รอบ2ก็คือซันหนุ่มก็น่าจะตายแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าจากที่ดูแล้วคือรอบ2มันก็ ลดไม่แตกต่างจากรอบแรกเท่าไหร่นะ ก็แปลว่ามันอาจจะสะท้อนอีกแบบนึง โอเคมา ulti รอบที่3เอ๊ะตัวเราไม่ตายด้วย ปาดเข้าไป170กว่าอ๋อผมเข้าใจแล้วทำไมซันหนุ่มมันถึงปาดแรงนะตอนศัตรูเหลือ5ตัวนะเพราะว่า ศัตรูที่หายไปมันจะเพิ่มผลดวลตัดสินให้กับซันหนุ่มนะลืมไปเลยว่าซันหนุ่มมันมีผลดวลตัดสินด้วย โอเคปาดไปเห็นไหม2ตัว100 ล้าน แต่ก็อย่างที่ว่านะมันมีผลดวลตัดสิน damage มันเลยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะ ชั้น800จะเป็นโอเคเป็นตัวละครกากๆนะไม่ได้อะไรมาก ไป จัดไปจัดไป ปั๊บปั๊บ ชั้นนี้ก็ลุ้นไอเซนอย่างเดียวเลย มา จัดไปจัดไปมีอะไรก็จัดไป แล้วก็บัฟก่อนปุ๊บแล้วก็ดูดไปอีกทีนึง ปั๊บก็ให้ กระทืบไป แล้วก็งินก็ดูดมาดิ3ตัวเน้น โอเค ผมเห็นบางคนเขาก็บอกว่าดูแล้วมันเพลินดีนะไต่หอ จริงผมก็ชอบนะไต่หอเนี่ยตีแล้วมันก็เพลินจริงๆแหละ มันก็สนุกดีอ่ะดู damage แบบ damage เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็มาหัวร้อนนิดๆหน่อยๆ <laughs> บางรอบก็หัวร้อนนิดหน่อยนะบางรอบก็ไม่หน่อยเหมือนกันนะบางรอบมันก็ร้อนหนักเหมือนกันนะ และยิ่งถ้าหอในอนาคตมันมีแบบตัวละครที่เปิดก่อนนะ รับรอง คุณได้ดูแบบ30นาที1ชั้นนะคอยดูเถอะเผลอๆเกิน30นาทีด้วยนะ30นาทีคือเปิดอยู่หอชั้นเดียวนะจนกว่าจะผ่านอ่ะคอยดูเถอะ มา อาบีรามา2ตัว มาเขาให้ แล้วก็มีคนขอคาเซชินิหลูบหอคอยมานะ <laughs> ผมบอกแล้วว่าตัวละคร ulti เดียวอ่ะมัน loop หอคอยไม่ได้ ตัวละคร ulti เดียวอ่ะ loop หอคอยไม่ได้ ulti อ่ะมันจำกัดแค่สูงสุดน่าจะประมาณ5ครั้งนะ5ครั้งต่อรอบ ulti สูงสุดแค่ได้แค่5ครั้งต่อรอบ และตัวละคร ulti เดียวอ่ะ ถ้าใส่โซไอเซนอ่ะต่อให้ใส่โซไอเซนนะมันดูด damage ได้ค่อนข้างน้อย ถ้าสมมติตัว ulti หมู่อ่ะมันจะดูดได้ ดูดได้6ตัวใช่ไหม damage ก็จะแบบสูงไป6เท่าแต่ถ้า ulti เดียวมันจะดูด damage แค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้น damage มันอาจจะได้แค่เท่าเดียวอย่างเงี้ย น่าจะพอเข้าใจนะแล้วก็พวกตัว ulti เส้นตรง ulti เส้นตรงก็ loop ไม่ได้นะอันนี้เคยลองไปแล้วให้ดูนะไม่ว่าจะเป็นฮอลโลจิโกมุเงสึนะไอ้พวกเนี้ยลองให้แล้ว ulti ตัวเดียว ulti เส้นตรงอ่ะสองแบบเนี้ยมัน loop หอคอยไม่ได้นะอย่าหาทำนะ ถ้า ulti แนวหน้า ulti ที่แบบโดนแนวหน้า3ตัวอ่ะอันนั้นอ่ะยังพอได้อย่างพวกไอเซน จากที่ดูน่าจะมีแค่ไอเซนนะที่เราเคยทำไอเซนผีเสื้ออย่างเงี้ยไอพวกอย่างนั้นอ่ะสามารถทำได้ แต่ไอเซนผีเสื้อข้อดีมันก็คือมันมีอัตรา damage สูงจาก passive แล้วก็ได้อัตราฟื้นฟู fury ค่อนข้างดี ถ้าเป็นตัวละครแบบ ulti แนวหน้าพื้นๆน่ะมันก็ loop ไม่ได้หรอกนะจริงๆ loop ไม่ได้ ไอเซนนี้น่าจะเป็นข้อยกเว้น ส่วนมากแล้วที่ทำเลยก็คือจะเป็นตัว ulti หมู่นะ ulti หมู่รับรองว่า loop หอคอยได้ชัวร์ๆอยู่แล้ว
仲間の命を
ลองนึกสภาพนะ ulti หมู่สมมติเรามี damage 100นะ สมมติเรามี damage 100ตัว ulti หมู่ ulti เสร็จปุ๊บมันดูดศัตรูทุกตัวมาอ่ะสมมติดูดมาอีกอย่างละเท่าตัวก็ damage จะเป็น 600% damage 600% แต่ถ้าสมมติเรา ulti แค่ตัวเดียวแล้ว loop จาก 100% ดูดมาอีกตัวหนึ่งก็เป็นแค่ 200% เห็นไหมมันห่างกันประมาณ3เท่าอ่ะ แล้วอ๋ออีโกโดนไปโอเคไม่เป็นไรแล้วก็ถ้าสมมติ ulti เส้นตรงสมมติเรา damage 100ดูด2ตัวก็จะเป็น300 damage มันก็จะห่างอีกประมาณ damage มันก็จะห่างประมาณเท่าตัวจาก6แต่ถ้าเราเป็น ulti แนวหน้าปกติ ulti 100ดูด3ตัวมาเป็น 400% อะไรประมาณนี้ damage มันก็จะห่างไปอีกนะ
仲間の命を
damage มันก็จะห่างมันไม่ห่างไปอีก damage มันก็จะขยับขึ้นมานิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่ากับพวกตัวละคร ulti หมู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากสบายนะก็ตัวละคร ulti หมู่นะ loop นะ ulti เดี่ยว ulti เส้นตรง ulti แนวหน้านะอย่าหาทำนะไม่คุ้มหรอก ไม่คุ้มกับการปั้นหรอกนะหรือถ้าใครอยากลองก็ลองได้นะ เพราะว่า ID ของเซตเนี่ยเติมไปค่อนข้างเยอะตัวละครสุดมันยังได้แค่ประมาณนั้นเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวละครต่อให้เป็นตัวละคร ulti หมู่แต่ถ้ามึงเป็นสายป้องกันก็อย่าหาทำ คลิปชิรายุกิเคยทำให้แล้วชิรายุกิ ulti loop หอคอยชิรายุกิมัน7ดาวนะ ulti ไอชิรายุกิของเซนน่ะ7ดาวพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 160,000 170,000นี่แหละตอนที่ทำนะ damage คือแบบต้อง ulti ประมาณ4รอบอ่ะ 4-5 รอบอ่ะกว่าศัตรูจะตายหมดอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่คุ้มนะ อย่าหาทำนะจริงๆอ่ะเอาแนะนำให้เป็นตัวละคร ulti หมู่สายดาบหรือสายโจมตีนะ2สายนี้นะส่วนตัวอื่นเนี่ยอย่าหาทำไม่คุ้มหรอก <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูศึกเคมปจิบ้าง โอเค อ๋ออันนี้อ๋อนี่เซนอันนี้เซนแพ้อันนี้ใครวะ ลูกกี้พลัง130ล้านอันนี้เซน128ล้านโอเค อันนี้97ล้านโอเคแปลว่าคนที่ชนะน่าจะเป็นคนนี้แต่ว่ามันมีตัวละคร อ๋ออันนี้แพ้มาทางด้านของตัวนี้ จริงอันนี้เดี๋ยวจัดโอ้คาเซชินี่7ดาวอ่ะ เอาเรื่องนะคาเซชินี่7ดาวเฮ้ยเดี๋ยวดูคู่นี้ดีกว่า คาเซชินี่7ดาวโอเคเดี๋ยวผมขอดูคู่นี้แล้วกันนะ ผมว่าอัน2อันบนคงไม่เท่าไหร่หรอกผมอยากดูคาเซชินี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคาเซชินี่กัน คาเซชินี่7ดาวอ่ะเฮ้ยมีคนทำอยู่อ่ะ โอ้ความเร็ว 27,000 ห่างกันเยอะอยู่เนี่ย อยากได้รีวิวอ่ะคาเซชินี้อ่ะมีใครทำบ้า7ดาวอ่ะ7ดาวอยากดูอ่ะ6-7 ดาวอย่างเงี้ยอยากเห็นน่ะ โอเคปาดไป โอ้โห เอ้ยถ้าติดอันนี้ไม่ได้ติด skill ย่อยนะเมื่อกี้ถ้าติด skill ย่อยอ่ะผมว่าน่าจะเก็บเบียคุยะได้เลย เสียดายนะเนี่ย ถ้าติด skill ย่อยก็เก็บได้แล้วอ่ะ มาเข้าไป เตโร่เข้าไปอย่างนี้ล่วงครับ ตัวที่2โอเคจะเป็นลุงจะเป็นซันหนุ่มอันจริงซันหนุ่มลงโหมดเนี่ยดีนะเพราะซันหนุ่มมันมี มันไอ้ passive เขาเรียกอะไรนะดวลตัดสินมันน่าจะทำงานอยู่นะ เวลา ulti ในเนี่ยหรือมันไม่มีผลในโหมด 1-1 ก็ไม่แน่ใจนะนี้ แต่ถ้าทำงานอ่ะมันถือว่าเป็นตัวที่แบบ damage แรงมาก จะได้ ulti อีกรอบปะเนี่ย จะเห็นนะว่ามันได้ไหมโอเคเห็นอยู่ โอเคไม่เห็นละ <laughs> โอเคคาเซชินี้7ดาวนะปาดเข้าไป โอ้เท่าไหร่1.6 ล้านป่ะ แรงๆไป ปั๊บเขาให้ โอเค ปั๊บ อัตราทะลวงเพิ่มขึ้น
今度は私があなたを守ってみせる。
มาฮิวไป อันเนี้ยที่ชนะได้นะเพราะว่ามันฮิวนี่แหละ อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นตัวแบบ damage กันเพียวๆเลยอะ มาหลังจากมี pass หลังจากแชนตีไปแล้วจะโดนสักเท่าไหร่ โอ้โดน400,000 กว่าเองอะเบามาก เฮ้ยอันนี้อะสมควรชนะแล้วแหละ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งตีไม่เข้าเลยนะดูดิ
今度は私があなたを守ってみせる。
ไอ้เหี้ยตีแล้วฮิวขึ้นฮิวขึ้นเยอะจัดอะ ตีแบบว่าเอาไม่ลงอะ ไอ้แม่ดูแล้วดูเลือดเด้งอะ คาเซชินี่ตีปกติอะประมาณ turn ละประมาณไม่เกิน200,000ไอ้ เนลคิสบ้านฮิวทีละแบบ 3-4 แสนอะ อันนี้ตีมาปั๊บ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 ไม่ติดคี ไม่ติดคี600,000อะ เดี๋ยวรอดูเด้งเลือดนะ
私があなたを守ってみせる。
อันนี้ติไม่ติดคีนะประมาณ600,000ต่อให้ติดคีอ่ะก็ประมาณ1,000,000นะถ้าติดคีประมาณ1,000,000แล้วกัน เด้งเลือดทีละ300,000เอาเป็นว่าตีปกติไม่เข้าอ่ะ เห็นไหม3 4 5 500,000อ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแบบเด้งเลือดที่แบบ เด้งพอๆกับ ulti ไม่ติดคีอ่ะดูดิ2-3 แสนคือแบบ the best มากของมันต้องมีอ่ะเนลคริสต์มาสเนี่ยอยากทำ7ดาวอยู่นะแล้วก็อันนี้โอ้อันนี้แพ้เป็นทางด้านของอิโนเอะนะอิโนเอะ7ดาวนะ น่าจะฮิวสู้จนแบบหมด turn เลยมั้งเพราะอิโนเอะมันไม่น่าจะตีแรงขนาดนั้นนะ นี่แหละจะเป็นประมาณนี้แล้วก็อันนี้มันมีหมดกี่ทีมเนี่ยโอ้โหแม่งมี23เลยเหรอ เยอะยังวะ เดี๋ยวดูคร่าวๆไปแล้วกันนะเอาจริงชื่อมันบั๊กมากเลยนะนี่จะเป็น ID ของคุณจินนะน้องจิน เจอกับ AT อะไรสักอย่างไม่รู้ โอเคจะเป็นคนนี้ แล้วก็อันนี้ โอเคอันอื่นคงไม่มีอะไรหรอกมั้งน่าจะเป็นประมาณนี้แหละคลิปวันนี้ โอเคก็ก่อนจากกันนะก็ฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนเลยนะครับผม Stella Gold Plus นะเพจเติมเกมราคาถูกนะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description นะแล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมก็ก่อนจากกันนะก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้นะเดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม